นี่ล่ะ เบิ่งแยงลูกน้องนุ่ง เห็นบ่ปู่ว่าคันตั้งใจเฮ็ดได้เบิดซุแนว
ร้อยหรือพัน ร้อยหรือพัน มีมีคนหักคนหอมคนชื่นคนชมมีแต่สิ่งดีตลอดไปมีแต่เรื่องตลอดไป เรื่องปังๆเด้อมี เฮงปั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 ง
ร้อยสี่สิบโล จากนี้ไปมีแต่แนวรวยๆเด้อบัดนี้ลูกเฮ็ดเอาเด้อเฮ็ดเอาสร้างเอาท่องคำว่าจับจิตจับใจจับจิตจับใจจับจิตจับใจ
เอาประกันว่าครั้งแท้
ท่องเอาลูกท่องเอา เพิ่นให้มาแล้ว
อดทนเอา ว่ามีหยัง
ได้ซุแนว สาธุ
สักวันหนึ่งเป็นของเฮาเร็วๆนี่ ว่าเด้อ
ไก่ย่างค่ะพี่น้องค่ะ
เฮง ๆ ปัง ๆ ค่ะ
มีสติปัญญามีมันสมองที่เหนือ มีแต่สิ่งดีๆ
นะมนุษย์
สร้างแปลงคนให้มีแต่ชื่อเสียงโด่งดังมีแต่ความดี
บ่มีเลยบ่เห็นเลย
มีเมตตา มาเรียนมีคนหักคนหอมคนชื่นคนชม มีแต่แนวเฮงเฮงปังปังเด้อลูกร่ำรวยเงินทอง
กระจายสุขให้เฮาลูกกระจายสุข
ร่ำรวยเงินทอง ปังปังปังตลอดไปเด้อซ้อเด้อโชคดี
กระจายสุขให้เฮา ออซ้อมีแต่แนวรวยๆเด้อบาดนี้ออซ้อ
เอาขอฟ้าเปิดแค่นั้นแหละ
จากนี้ไปเด้อขอให้ฟ้าเปิดเฮาทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอฟ้าเปิดมือวันที่เก้าแค่นั้นแหละทุกอย่างมัน
เออ แม่นทุกอย่างเฮาก็สิดีเองอดเอาเด้อจากนี้ไปให้มีแต่แนวรวยๆเด้อบัดนี้รวยพร้อมกันเฮามีก็มีนำกันรวยก็รวยนำกันเป็นเพื่อน
มันเปิด
เอาเอาเครื่องดนตรีมาผู้สิเจิมผู้ที่พรมน้ำมนต์ให้ลูกหลานเข้ามาเข้ามา
จับจิตจับใจจับจิตจับใจจับจิตจับใจ
เครื่องดนตรี
จ้า
ฝ่ามาได้อีกจักหน้อยผู้เพิ่นสิออกเพิ่นสิถอยก่อนเด้
ขอบคุณหลายๆ
เออ
มีแต่แนวดีๆเฮงเฮงปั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 งจ้าออกสายจวด
มานี่ มานี่เลยบัดนี้ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วน้ำเขาได้เนี่ยอย่าลืมได้เนี่ย
จานนี้
แล้วน้ำเขาได้นี่หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย
จานลอยเด้อ
จากนี้ไปคอยเรื่อยๆเด้อลูกเด้อมีแต่แนวดีๆให้ได้ มาไล่เงินแสนเงินล้านน้ำเพิ่นให้เพิ่นเมตตาสงสารให้ได้แม่โยกด้วยบาด
ซอยวง
ให้พี่มีผู้ประทำคำสู้
ซอยกันมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีคนหักคนหอมคนชื่นคนชมตลอดไป
จับจิตจับใจจับจิตจับใจจับจิตจับใจ
ปังปังปังจานลอยจานลอย โชคเป็นแนวดีๆ
เอาหลอยเบิ่งแยงลูกหลานน้องนุ่งนำกันเด้อ
เอามองได้ล่ะ
เบิ่งแยงนำกันซอยเอื้อยซอยอ้าย
มีแต่แนวดีๆเด้อ
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นโอ้มีคนอุปถัมภ์
คนหอมคนชื่นคนชมมี
ขอให้รวยเด้อให้รวยจากนี้ไป
มีอะไรเงิน
จับจิตจับใจจับจิตจับใจจับจิตจับใจเด้ออร่อยเด้อเฮงเฮงเฮง
สิ่งดีๆตลอดไป สาธุ
สาธุ นี่ผู้หนึ่งบาทพวกลูก
เอา
ล่ะเดี๋ยวมา
ดี
เบิ่งมาแย่งเนี่ยมาอยู่นำกันเด้บาด
พวกลูกเป็นจังได๋ในปีนี้เป็นเบาหวานคือเก่าแล้วว่าซั่นเนาะ
ปีนี้มาซอยแม่มาซอย
มีแต่แนวดีๆกับแจ็คกี้ตลอด
ผู้ใหญ่บ้านมาซอยวงเบิ่งแยงซอยกัน
เฮงๆปังๆฟ้าพ่อฟ้าแม่
อาศัยหลายสิ่งหลายอย่างแนวใดเจ้าของเก่งแนวใดถนัดก็ซอยแม่
ดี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  เออ
ปีนี้
แต่แนวดีๆคำว่าดีดีเบิด
ขอให้ปุ๊กลุกร่ำรวยเด้อจากนี้ไปเด้อมีแต่สิ่งดีๆขอให้เซาไวๆขาก็ให้เซาไวๆให้ยะ
คือสิดังไกลเนาะจะแม่ไปปีนี้
เดินให้เดินให้ย่างเหินเดินสะดวก
ตาม สองทวีปเลย
จากนี้ไปขอให้ร่ำให้รวยจับจิตจับใจจับจิตจับใจจับจิตจับใจคือปู่ว่าเด้อ
โอ้โอ้
สาธุ อันนี้ก็เบิ่งแยงน้องนุ่งลูกหลาน เบิ่งแยงซุคนซอยแม่
ครับ
เจ้าของอยู่ตั้งแต่ปีแรก เด้อหลาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันสิดีขึ้นเอง
ครับ
คันฟ้าเราเปิดแล้วทุกอย่างดีหมด มื้อนี้จั่งบ่ได้มา ผู้แทนมา ทุกสิ่งทุกอย่าง หลายหลายอย่างมัน โอเคเราก็สำบายขึ้นลูกเอา
ไปแล้วกัน
อยู่ดีมีแรงจับจิตจับใจจับจิตจับใจจับจิตจับใจ
โอ้ คือสิแข็งแรงคือสิโป๊ะคือสิโจ๊ะดีแต่เนาะปีนี้ ให้มันดังคำสองสามทวีปโลดเอาดำปีนี้ เสียงกลองเสียง ร้องเออมีแต่แนวดีๆ เด้อ มีแต่แนว ความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องชาวโลกมีแต่สิ่งดีๆตลอด มันเด้อ เด้อ
อ่า จากนี้ไปมีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตลูก เบิดเคราะห์เบิดโศก เบิดโรคเบิดภัย
ได้หลายกว่าหมู่
ขอให้แฟนคลับเพิ่นเมตตาสงสารให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาสิ่งที่หวังไว้เด้อ จับจิตจับใจจับจิตจับใจจับจิตจับใจให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
เจ้าของชี้เองมันคือ ชี้เองมัน
สาธุ ความมาดปรารถนา
อ่านักดนตรีเพชรลำเพลินปีนี้ยี่สิบคนเนาะ
แต่เครื่องเป่าก็เป็นสิบเด้อปู่ปีเนี่ย
เอาว่า ถ้าจะเอาเป็นสิบห้าก็ได้เฮ็ดเอาเกินบ้านเกินเมืองเนาะ
บัดนี้อั่นบัดนี้ยามจ่ายเงินแม่จั่งสิจั่งใดบาด
ป่วย เอา
อื้ย
เออ
ยามหลายก็หลายคักยามหลายก็หลายคักเครื่องเป่าหลายคักจ้ะปีนี้
จะแนวดีๆที่เรา ไปเด้อ
มีแต่ผู้มีแต่ผู้บ่าวบัดเนี่ยมีแต่ผู้มีแต่หนุ่มๆมีแต่พลังหลายๆจากนี้ไปมีแต่แนวดีๆลูกมีแต่แนวดีๆเข้ามา
เอาสร้างเบิ่งปีนี้อันใดมันสิดี
ร่ำรวยร่ำรวยนำกันเด้อให้เป็นเพิ่นเมียลูกหลานสงสารแฟนคลับก็ได้เฮงๆปังๆจับจิตจับใจจับจิตจับใจจับจิตจับใจเพิ่นเบิ่งแล้วให้เพิ่นเมตตาสงสารให้เพิ่นฮักแพงแบ่งปันทุกอย่างเด้อแฟนคลับก็ได้
ก็สิดังม่วนแต่ว่าตึ๊ดตึงตึ๊ดตึง
สีก็งามแต่แม่นได้เพิ่นได้สีมาให้ลูกชายเพิ่นคักตั่วสีก็สีลูกชายสีฟ้า
เป็นเป็นเด้อเด้อบัดนี้ไป เวลาเฮียเสียนเป็นแต่คนโยนใส่กันเลยเบียดปีนี้เนี่ยมันจังลำเพื่อนแท้เอาออทรู
สดใส
พาน้องพานุ่งเอาหาวมวนเฮงๆปังๆมีแต่แนวดีๆตลอดไปเด้อดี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 คน
ชานักดนตรี
คนคนคนมีเสน่ห์ดีออทรู
<laughs> คือนั่งตากแดดค่ะอาจารย์
เดี๋ยวสิยับไป
<laughs>
พอดีนั่งแล้วมันลุกยาก
จ้า
ยังบ่ฮู้เป็นของใหม่วะ เจ็บ
ก็เลยเลือกที่สิตากแดดเอาเนาะ
ทนเอาครับแป๊บเดียว
ทีมอาจารย์ดนตรีนะคะฤดูกาลนี้ค่ะ
อย่าให้อย่าให้สมเด้อให้มันหวาน
เป็นลำเพลินปีที่สี่ค่ะพี่น้อง
เอาต้อมเอา เป็นคนเจ็บคนจนคนก็มีเมตตามหายมเป็นผู้ตาเล่นดนตรีก็ ริ้วให้คนได้
ใช่ ครับ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว ทีมอาจารย์นักดนตรีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นทีมแดนเซอร์ของเรานะคะ เอาพี่น้องค่ะฝากตอนพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ